โอ้โห ช่วงนี้ แดดแรงต้นไม้เราแย่เลย ต้องรดวันละกี่เวลาเนี่ยถึงจะพอ ดูสิ นี่คือต้นอะไรไม่รู้เนาะ เขาให้มาใบเขาก็จะด่างแบบนี้แหละ จริงๆต้นแม่เขาว่าต้นใหญ่มากนะ แต่เราไม่ได้ขยายกระถางเนาะ อยู่ในกระถางเล็กมันก็เล็กอยู่แบบนี้ นี่ค่ะ รากเต็มเลย อยากให้โตต้องขยายกระถางให้ใหญ่กว่าเดิม ขยับขึ้นไปเรื่อยๆ อยากให้ต้นเล็กก็อยู่กระถางเล็กๆนะคะ นี่เพิ่งจะลดไปเมื่อวาน ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งเกาะหนึ่งนะ ที่เราจัดสวนตรงนี้หน้าบ้าน โห นี่เสียงนก นกนี่ ถ้าบ้านไหนมีต้นไม้มีมะม่วงมะละกอสุก นกเขาก็จะมากินกระรอกด้วย นี่เราก็ เอาแก้วนะคะ ตัดแล้วก็ครอบเอาไว้ ส่วนที่อยู่สูงเราก็ไม่ถึงก็ให้นกกับกระรอกไปแบ่งกันกิน อันไหนเตี้ยเราก็จะห่อ ก็มีแมงวันทองด้วย นี่ แบบนี้ค่ะ แมงวันทองเจาะ คนยังไม่ทันกินเลยแมงวันกินก่อน นี่ค่ะ น้ำดอกไม้เบอร์4บางครั้งนะคะ ช่วงกลางคืนมืดๆ อยากกินมะม่วงอีสานหรือยำมะม่วงแล้วก็มาสอย มันก็ดีค่ะ มีมะม่วงกินเอง แล้วนี่ก็จะเป็น มะม่วงของเราอีกแหละ อยู่ในเขตเรานี่รั้วอยู่ตรงนี้ อันนู้นของเพื่อนบ้าน เป็นบ้านร้างนะคะ เป็นบ้านร้าง นี่ แหมมันน่าสอยเนาะ มะม่วงแบบ ข้างๆติดกันแล้วเป็นบ้านร้างเนี่ย สอยมะม่วงเสร็จแล้วก็ ครอบครองปรปักษ์ไปเลย <laughs> อันนี้พูดเล่นนะ มันหมั่นเคี้ยวเนาะ เขาไม่ได้บอกว่าสอยได้นะอะไรเงี้ย เขาก็ไปไปมาๆทิ้งบ้านเอาไว้ นี่เห็นไหมคะ ก็มีกล้วย กินไม่ค่อยทันนะ ส่วนใหญ่จะร่วง นี่ฟักทองใบใหญ่แล้วก็ยังอยู่ดีต้องรดน้ำ2เวลา รดเวลาเดียวบางครั้งเอาไม่อยู่เลย ใบใหญ่มากซูมใกล้ๆเลย จะได้ลูกไหมเนี่ยมันจะเป็นพันธุ์ดูใบซะมากกว่า ดูแต่ใบค่ะลูกไม่มีให้ดู เขาบอกว่าถ้าเลี้ยงปลูกผักแล้วใบเยอะใบงามแบบนี้ลูกจะไม่ค่อยติด คือเขา เลี้ยงใบจนเพลินอะลืมออกดอกออกลูก นี่มาแล้วได้ยินเสียงไหมคะ อันนี้อะไรเนี่ย นกแก้วซันคอนัวเช้าๆเขาก็จะบินเที่ยว ได้ยินเสียงเดี๋ยวก็บินมา ถ้าไปเรียกเขาบางทีมาเกาะหัวเลยแหละ มาดูบอนสีหน่อย นี่หนุมานขัดสมาธิใบใหญ่มาก หน้าตักกว้างค่ะสมชื่อเลย ขัดสมาธิ ครั้งหนึ่งเคยต้นเป็นพันนะ ราคาสูงมากเลยช่วงบูม อันนี้เป็นบอน ในตำนานค่ะอีเหนา อีเหนานี่ใบมีทั้งขาวทั้งเขียวนะแล้วแต่อารมณ์เขา เราก็เอามะนาวมาใส่หั่นเป็นชิ้นแล้วมาวางเอาไว้ที่กระถาง เอาไว้ในที่ร่มค่ะ ร่มลำไรไม่ใช่ว่าร่มไม่มีแสงนะ อยู่ใต้ต้นมะพร้าว การเอากระถางเอาไว้ใต้ต้นไม้จะต้องมีพวกถาดรองหรือปูนวางนะคะไม่งั้นรากเขาเนี่ยจะชัยขึ้นมาในกระถางมาแย่งอาหาร ก็ต้องมีอะไรรองพอวางไปนานๆเนี่ยยกกระถางไม่ขึ้นเลยนะ รากไม้มันชัยขึ้นมาหากินในดินเนี่ยดินในกระถางแบบเนี้ย ส่วนใหญ่เราจะเห็นจะมีฐานรองวางเขาหนีไอ้ตรงนี้แหละค่ะ พวกรากไม้อะ นี่วันนี้ให้ดูบอนสี เราก็ไม่ได้เลิกบ้านะอันนี้เมืองฉิมพี ลูกไม้ นี่จะเป็นขุนแผนหรือพระไวยไม่แน่ใจ นี่ค่ะลูกไม้เนี่ยต้นเดียวกันเขาจะมีหลายหลากสีเปลี่ยนสีไปเรื่อยแล้วแต่แสง อากาศ แล้วแต่อารมณ์เขาด้วยค่ะ บางทีก็มีพักหัวบ้างในกระถางนั่นน่ะพักหัว ให้ดูหมดค่ะอันนั้นก็พักหัวเพิ่งจะเริ่มแตก เนี่ยใต้ต้นไม้เขาจะมีรากแบบนี้ค่ะ ถ้าเราไม่เอาปูนวางไว้นะรากตรงเนี้ยมันจะชัยขึ้นมา ใต้กระถางแล้วก็แย่งอาหาร บางทีวางไว้นานดึงกระถางแทบไม่ขึ้นอ่ะ เราก็เอ๊ะมันติดอะไรปึ๊กขึ้นมาโอ้โหรากเต็มเลย เราก็เลยต้องมีแท่นปูนแบบนี้ นี่ค่ะชายชนตากแดดต้นเตี้ย ถ้าอยากสูงก็เอาไว้แสง น้อยหน่อยนะคะเอาไว้ในร่มหน่อย ถ้าเจอแดดเขาจะเตี้ยแล้วก็สีเขาจะสวยนะ ใครอยากได้สีเงาเงาชายชนเงาแบบนี้ก็คือได้เจอแสง แสงถึงสีเขาถึงจะเงา ไม่ได้อยู่ที่สายพันธุ์อย่างเดียวนะมันอยู่ที่แสงด้วย บอนสีแสงถึงสีเขาจะจัดจ้าน นี่ ถ้าไม่ได้แสงก็จะออกเขียวเยอะพอได้แสงมาเห็นไหมคะ บอนใบหอก ชัดเจนเลย สีมาเต็มลองขยับดูบอนใครเขียวปีนะขยับหาแสงค่อยๆขยับไป และนี่ก็เป็นโป๊ยเซียน เราก็ไป ตัดมานะคะ แล้วก็ปูนแดงป้ายกันเชื้อราปักลงไปในขี้เถ้า เขาก็แตกโป๊ยเซียนนี่ น่าจะเป็นญาติกับตะบองเพชรนะเขาถึงได้ทน ไม่ชอบน้ำนะปลูกแรกๆเนี่ยอย่ารดน้ำบ่อย ช่วงที่เราปักชำมันเน่า แค่นี้เราก็ได้แล้วอันนี้สีเหลือง เดิมเนี่ยเรามีสีชมพูอ่อนแบบนี้ แล้วเราก็ไปตัดของชาวบ้านเข้ามา ตัดยอดมาปักชำนั่นแหละ แต่ต้องทาปูนแดงก่อนนะกันเชื้อรากินไม่งั้นมันเน่า เขาก็ขยายง่ายนะต้นไม้เนี่ยถ้าเรารู้วิธีอ่ะ ดูคลิปเราเดี๋ยวเราจะคอยบอกผ่านต้นไหนเราก็จะบอกนะ ใครมีต้นเดียวอยากขยายหลายๆต้นก็อุ๊ยอุ๊ย ก็ทำแบบนี้อุ๊ยมาแล้ว เฮ้ย นกแก้ว ซันคอนัว ไปแล้ว แหมพอจะ ให้เพื่อนๆดูหน่อยมันไปแล้วอะ ได้ยินเสียงไหมคะในคลิป นี่เขาชอบมาเกาะตามต้นไม้นี่ นี่นะคะ ให้ดูใกล้ๆสีเหลืองสีแดงสีชมพูลาย นี่คือสับปะรดสีค่ะ และอันนี้เป็นไม้ด่าง แดดร้อยได้ แดด 100% มันด่างแบบไม่ใช่ว่า ยังไงอะไม่ได้ด่างแบบ เหมือน ไม้ด่างทั่วไปอะคือเขาด่างตั้งแต่กำเนิดอะ เจอแดดร้อยได้ นี่ หัวใจเศรษฐี อีกชื่อหนึ่งอะไรก็ไม่รู้อะ มีหลายชื่อนะ ใบเขาไม่ไหม้นะ มีเสน่ห์มากเลยต้นเนี้ย ต้นนี้สูงประมาณ1 เมตร ปลูกในกระถางปูนเปลือย มันเด่นตรงที่ว่าโดนแดดร้อยได้อะ พอไม้ด่างปกติทั่วไปเจอแสงแดดนิดเดียวใบก็ไหม้แล้ว ในส่วนที่เป็นสีขาวอะ มันจะอะไรนะ ส่วนที่เป็นใบตรงสีขาวอะเจอแดดก็คือเหมือนช้ำอะ อ้าวนี่ พาดูปลาเพิ่งจะให้อาหารไป ใครชอบกวักมรกตนะ วิธีการขยายคือเราก็ตัด เนี่ยตัดก้านมันขึ้นมา หรือใช้ใบปักดินก็ได้ แต่เราถนัดพวกชำกับน้ำมากกว่า คือแช่น้ำแบบแจกันน่ะ เราก็ลองตัดมา ตัดแล้วก็แช่น้ำ นี่ แบบนี้นะ ดูแช่ไปในอ่างบัวเนี่ยแหละ ไม่ใช่ คนขยันนะ มีน้ำตรงไหนก็จุ่มลงไป อ้าว โอ้โห นี่รากเต็มเลย มีพวกตะไคร่ด้วย นี่รากเห็นไหมคะ รากเยอะมาก เขาออกตามโคนน่ะเพื่อนๆ จุ่มไปเหมือนเดิม แค่นี้เขาก็ ออกรากเต็มแล้ว เราก็ไปปลูกได้ จริงๆออกนานแล้วนะ แต่เราแค่ยังไม่ปลูกก็เลยเก็บไว้ก่อน นี่ราก เขาเรียกอะไร กวักมรกต ง่ายๆค่ะ เราก็หลง โอ้โห จะขยายพันธุ์ยังไง เดี๋ยวนี้โซเชียลเขาสอนเราได้เยอะ เอาไปปักชำมันลำบากนะ แช่น้ำเนี่ยง่ายสุด นี่ แล้วใครมีหัวบอนสีนะ ไม่มีเวลาปลูก เอาไปชำไว้บนทรายก่อน ใครมีทรายปลูก ทรายก่อสร้างอ่ะ ทรายสร้างบ้าน แล้วก็คอยรดน้ำให้แฉะๆ เอาหัวฝังไปในทรายได้เลย ไม่มีเวลาปลูกนะคะ ช่วงนี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ราคามันถูก <laughs> ช่วงแพงเนี่ยโอ้โหคึกคักมาก มีเวลาปลูกเลยช่วงแพง พอถูกปุ๊บไม่มีเวลาแล้ว แล้วนี่ต้นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เห็นตั้งแต่เด็กๆเลยนะ รากฝอยๆเนี่ย จะชอบขึ้นอยู่ตามนา พอดีมันขึ้นมาเองเราเก็บไว้ดูก่อน ระลึกถึงตอนสมัย พ่อทำนาแล้วก็ขึ้นเองในนาเต็มเลย นี่ มันเป็นศิลปะเนาะ จริงๆคือวัชพืชแหละ เพราะมันกินไม่ได้อะ หรือว่ามีใครกินได้ก็ไม่รู้ เอาละ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราพาดูใหม่เนาะ ขอตัดคลิปก่อน จบคลิปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อซะก่อนคลิปยาวเกิน ก็มีเม้นต์มานะ มีเพื่อนๆเม้นต์เข้ามาบอกดูคลิปเราจนจบโหดีใจมากเลย เวลาเพื่อนๆคอมเมนต์มาเนี่ย การแจ้งเตือนจะกระเด้งขึ้นมาว่ามีเพื่อนคอมเมนต์มาอะไร เราก็อ่าน พออ่านปุ๊บ โอ้โห แบบมีกำลังใจหยิบมือถือมาถ่ายอ่ะ เพื่อนๆบอกว่าดูคลิปจนจบเลยนะ ก็มีหลายคนเม้นเข้ามาในแต่ละคลิปอะเนาะ10 กว่านาทีดูคลิปเราจนจบ ต้องรักต้นไม้เหมือนเรานะ ต้องแบบรักต้นไม้จริงอะ ถึงดูได้จนจบ เขาบอกว่าโลกเนี่ยจะเหวี่ยงคนที่คล้ายๆและเหมือนกันมาเจอกัน เขาก็เหวี่ยงเราให้มาเจอกันแล้วนะ คนรักต้นไม้ทุกคน ขอบคุณนะคะที่ติดตามดูคลิปเรา